สวัสดี เราซื้อ Big Eye รุ่นใหม่มาแหละ รุ่นสีฟ้า colorful มากเลยอ่ะ ปิ๊ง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 สวยปะเพื่อนๆ สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้ป๋าก็มารับรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลอะไรไม่รู้ อยู่ข้างๆเนี่ยป๋ารู้สึกดีใจนะคะ ที่ทุกคนโหวตให้เพลงของป๋านั้น เป็นที่หนึ่ง top chart ของประเทศไทย ขอบคุณนะครับ ผู้รักเมื่อชามาอยู่ประชาลาปีละปีผู้รักเมื่อชามาอยู่ประชาลาปีละปี ทำไมที่เขาฉันไกลมันช่างร้อนขนาดนี้ เหนื่อยมาก โย่สู้ๆเว้ย ฮ่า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 
อ๋อเหรอปกระเป๋าตัวคิดว่าจะหาตัวคอยกี่ต่อไหมคือในตาบาตาคนแบบว่าตัวตะกะใจนะปอยแหมกากี
ติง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 
ติยะ
ติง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 
ยะ
ติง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 
เต็ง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 ติงยะ
Hello everyone. I said I love you. Bye. จุบอลจุบอลของข้าว้ายรักกันแล้วต้องมีน้ำตา แบบนี้รักภาษาอะไร ไม่มีคนรักหน้าไหนเขาทำกัน เลือด ข้าต้องการเลือด Hey, how are you? Yeah, I'm serious. No, I'm serious. I'm Rangi. No, no พองเซ่ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะอืมสวัสดีนะจ๊ะสาวๆ สวัสดีนะจ๊ะ กินข้าวยังจ๊ะ โอ้ทำไมสวยขนาดนี้ล่ะ พี่จีบได้ไหมอ่ะ สวยจริงๆ คนประเทศไทยเนี่ย <laughs> หมีดัดฟันว่ะ
อังกอร์เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์
อย่า อย่าว่าสมานะ สวัสดีจ้ะหลานๆนี่ตาเองนะ ตาว่าตาจะไปเปลี่ยนยางฟันกับหมอตำแย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้หมอตำแยเขาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวตามานะจ๊ะลูก เมื่อกี้ ตาจะไปเปลี่ยนยางฟัน แต่ตาหนีปู่ไปก่อน ทิ้งให้ปู่ อยู่คนเดียว ปู่เหงาจังเลยลูก ตาหนีปู่ไปแล้ว สวัสดีนะจ๊ะหลานๆคือยายไปฉีดโบท็อกมา ตอนนี้ปากตึงมากเลย ทำอะไรไม่ได้เลยตากับปู่ก็หนีไปเปลี่ยนยางฟัน ไม่เป็นไรเราอยู่แบบสวยๆใสๆได้เนาะ เป็นไงจ๊ะสาวๆพี่หล่อไหม อืม พี่ว่าพี่หล่อนะมุมนี้พี่หล่อมากเลยนะ นี่ หล่อไหมจ๊ะสาว พรุ่งนี้ต้องเจอพี่ณเดชน์อ่ะคือต้องมาร์กหน้าก่อนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สวยใสอ่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแผ่นมาร์กอ่ะเหลือพื้นที่ข้างบนตรงนี้ไว้ทำไมอ่ะ หรือว่าหัวเถิกวะ เอียเฮ เอียเฮ ซอมเบซอมเบซอมเบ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  เฮ้ยเดี๋ยวมาเด้อไปเปลี่ยนรองพื้นก่อนหูรองพื้นโคตรผิดเบอร์อะ